วันนี้สภาพมากินค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องตำซั่ววุ้นเส้นใส่ขาไก่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะขาไก่เปื่อยๆผักกระซิมีหยอดกระถินค่ะแล้วก็ใบบักย่อมแล้วก็หยอดกระถินแค่นั้นนะคะพี่น้องสองอย่างค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวใส่เบิ่งสีสันหน้าตาค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาจากที่นี่เดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สภาพมากินตำซั่ววุ้นเส้นใส่ขาไก่เนาะค่ะพี่น้องขาไก่หาหกขาค่ะต้มไปเปื่อยกับตำใส่วุ้นเส้นมื้อนี้คิดอยากเป็นวุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้องจังซี่ค่ะแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะใส่บักหุ่งยิบนึงค่ะแล้วก็มีผักกระสมียอดกระถินค่ะพี่น้องใบบักย่อมค่ะพี่น้องผักมีแค่นี้เนาะค่ะมื้อนี้ ก่อนจะกินก็ขอบคุณอะไรด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้องมาค่ะมากินด้วยกันแซ่บๆค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ วุ้นเส้นต้มนุสต้มมุสเอ่อบ่เปื่อยแห้งด้วยค่ะวุ้นเส้นเพราะหนูบ่ค่อยมักเปื่อยค่ะ นอกจากทิ้งทางบ้าน ใบบักย่อมมันๆค่ะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็ชิ้นอ่อนๆ ตอนนี้คลิปกินหนูก็สิห่างๆเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า หนูเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาปานใดค่ะ เมื่อได้วันว่างก็สิมานั่งกินกับพี่น้องสินะคะ หันสะบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง สะบ่นานปานใดค่ะ ขาไก่ต้มไว้หม้อหนึ่ง อืม เมื่อใดพี่น้องก็เห็นแต่ แบ็คกราวด์เขาล้างของเก่านะคะพี่น้อง หมองอื่นบ่ได้เลยค่ะ ทั้งเสียงเครื่องบินเสียงคนเสียงนู่นเสียงนี่ แล้วก็ สถานที่บ่อำนวยนำค่ะพี่น้อง แสงเสริงไฟฟืน บ่สะดวกกับเฮาค่ะ ก็เลยเอาหมองเก่านี่แหละค่ะพี่น้อง หมองเฮ็ดกินเฮ็ดยาก็อยู่นี่หมองอัดคลิปก็อยู่นี่ค่ะ ตำบักหุ่งเลยค่ะพี่น้อง ต้องเผ็ดเปรี้ยวหวาน เนื้อผักกะทิงามงาม มีหลายๆเลยพี่น้อง หนูฝากหนูเก็บมาได้ซะหนึ่ง ฝากมาเฮ็ดคลิปค่ะ เฮ็ดคลิปแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อเลยค่ะพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ค่ะ วุ้นเส้นนี่เอามาตำซั่วก็แซ่บเอามากินกับก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้องแทนข้าวปุ้นได้เลยค่ะ เผ็ด ขอโทษขออภัยหลายด้วยค่ะพี่น้องกินเลอะปากเลอะข้าง แซ่บไปเลยค่ะ เผ็ด แมงวันได้กินปลาร้า อืม ขาไก่กำลังเปื่อยพอดีค่ะพี่น้อง บ่ไหวพี่น้อง แล้วอยู่ขาหนึ่งเมื่อกี้พักเบรกไปกินน้ำเผ็ดเผ็ดพี่น้องเลย นี่ค่ะ ว่าสิกินให้เบิดกับบ่เบิดเผ็ดอีหลีค่ะพี่น้อง ขออีกคำหนึ่งนะคะ อืม เอาไว้เล่มอีกค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ ไปละค่ะพอกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ